ประกาศข่าวนะครับ สามารถรอการติดตามถ่ายทอดสดจาก Minecraft Live ได้ในวันที่ 3 ตุลาคมนะครับ สามารถดูรายละเอียดข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ใต้คลิปของผมเลย ไหนๆก็เกม Minecraft Bedrock ในเครื่องเก่าก็เล่นไม่ได้อยู่แล้วล่ะ เฮ้ย สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกผู้ชมเข้าสู่ช่อง FPG TV กันอีกครั้งนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็จะมาเล่น Minecraft เอาชีวิตรอด Nether Update ใน part ที่ 8 แล้วนั่นเองนะครับผม ถ้าเกิดว่าในตอนแรกเสียงของผมอาจจะเบาไปบ้างก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับ ซึ่งผมกะว่าอยากจะลงตั้งแต่ในวันอาทิตย์ที่แล้วนะครับ แต่มีเหตุเนื่องจากผมมีอาการเจ็บนิ้วโป้งนะครับ ผมก็เลยไม่สามารถทำได้นะครับ ซึ่งในตอนนี้ผมก็หายเป็นปกติแล้วนั่นเองนะครับผมก็สำหรับใน part ที่ 8 นี้ ผมก็จะไปตามหาแร่ทรงพลังที่น่าจะหายากอยู่นะครับผมสำหรับ Netherite นั่นเองนะครับก็สำหรับใครที่อยากจะให้กำลังใจผมในคลิปวิดีโอนี้ช่วยกันอย่าลืมกดไลค์และอย่าลืมกดติดตามพร้อมกดรูปกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนด้วยนะครับถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยโอเคนะครับและในตอนนี้ผมก็ได้ทำการเตรียมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมไม่ว่าจะเป็นดาบเหล็กที่สามารถ enchant ได้แล้วก็ Pickaxe Efficiency 2 แล้วก็ Pickaxe Diamond ที่ผมเก็บมาได้นั่นเองนะครับผมและผมก็จะมีเตียงอยู่ที่ผมสามารถเก็บมาได้นะครับซึ่งเตียงนะครับก็เป็นอะไรที่สำคัญมากเลยนะครับผมสำหรับในการค้นหา และผมก็ต้องขออนุญาตเปิดพิกัดด้วยนะครับผมจะได้รู้ว่าในการตามหาพิกัดของในระดับต่ำกว่านะครับจะอยู่ที่เท่าไหร่นั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะลองหาที่ลงกันก่อนครับผม อุ้ย Enderman โอเคเดี๋ยวผมจะลองอยู่แถวๆนี้นะครับ เมื่อสลามจะตามมานะอุ้ยอุ้ยอุ้ย โอเคเดี๋ยวผมจะลองขุดลงไปดูนะครับผม ซึ่งพิกัด ที่เราจะสามารถตามหาเจอได้ในระดับต่ำกว่านะครับผมจะอยู่ที่ประมาณ 8-22 นั่นเองนะครับผม เอ้า เจอแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้แป๊บเดียวเอง เอามีสอง โอเคเดี๋ยวผมก็จะมาระเบิดเตียงอยู่แถวๆนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะลองตรงนี้ดูนะครับ วางไปเลย มันก็ค่อนข้างที่จะอันตรายอยู่นะครับผมสำหรับเตียงซึ่งถ้าเกิดถามว่าแล้วทำไมไม่เอาระเบิด TNT มานะครับผมในการระเบิดเตียงมันแรงสุดแล้ว นี่คือความคิดส่วนตัวผมนะครับผมถ้าเกิดอยากจะใช้เทคนิคก็สามารถลองนำไปใช้ได้นะครับผม อุ้ยอุ้ยอุ้ยลาวา ไหนดูซิแถวนี้มีไหม เอามี โอเค อันตรายนะลาวาเนี่ย เอ้า ยังอยู่ตรงนี้อีก เยี่ยมไปเลย ตอนนี้ได้มาประมาณ4แล้วนะครับผม ถ้าเกิดลงมาอย่างนี้แล้ว เดี๋ยวผมจะลองไปทิศทางแบบนี้ดูนะครับ เดี๋ยวจะลองระเบิดอยู่ตรงนี้ โอเค รีบเคลียร์ไฟในตัวเอง โอเค สรุปไม่มี <laughs> อีกสักครั้งนะครับ ตอนนี้ผมก็จะตายแล้ว อุ้ย ตะกี้อะไรพัง อ้าว ตายจนได้ ผลการระเบิดเมื่อสักครู่นี้ทำให้รู้ได้ว่า ยังหาไม่เจอนะครับตอนนี้ อยู่ไม่ได้ อ้าว รู้ว่ามันจะไหลมานะ มันจะมีโอกาสเจอในเขตไม่มากเนี่ย มันก็เสียวๆยังไงไม่รู้นะ ปึ๊บ เดี๋ยว รีบเคลียร์ไฟ เอ้า เจอแล้ว โอเค ผมตาไม่ดีนะตอนนี้ โอเค ได้มาแล้วนะครับผม 5 อัน เรียบร้อย ได้มา 5 อัน ในครั้งนี้เดี๋ยวผมจะมาลองขุดลงไปในชั้นประมาณ 15 ดูนะครับ เดี๋ยวชั้น 14 ก็ได้ รีบเคลียร์ไฟ มันก็ขึ้นอยู่กับดวงนะครับผมว่าผมจะสามารถตามหา Netherite ได้กี่อันนะครับ จนกว่าเตียงจะหมดนะ แต่ตอนนี้ผมยังไม่สามารถหาเจอได้ เอาอีกแล้ว กันลาวาไม่ทัน เอาอีกแล้ว ไม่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  โอเค เดี๋ยวผมจะลองบริเวณนี้ดูนะครับ อ้าว เจอแล้ว 6 อัน มาทำไมบ่อยจังเลยเนี่ยละวะโอ้โหโอ้โหเดี๋ยวกันไม่ทันกันไม่ พังจนได้ เหลือไม่กี่เตียงแล้วตอนนี้ ลองดูนะครับ ถ้าจะขนาดนี้เดี๋ยวผมจะลองขุดไปประมาณถึง8นะครับผม10 9 8เดี๋ยวผมขอลองไปไกลบ้าง โอ้โหเฮ้ย เดี๋ยว นี่มันอะไรกันเนี่ย <laughs> ตะกี้โชคร้ายนะกลายเป็นโชคดีเฉย เป็นไปได้ โอเค7แล้ว โอ้โหถือว่าได้เยอะอยู่นะครับผมโอ้โห โอ้โหผลสรุปแล้วผมได้มาประมาณ12อันนั่นเองนะครับผม ก็เดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะตามหาต่อไหม ผมมีเตียงอยู่อันเดียวนะครับผม จะลองค้นหาอีกนะครับผมเผื่อจะมี อ่ะตรงบริเวณนี้เลย ผมลองระเบิดอยู่แถวนี้ดูแล้วนะครับผมปรากฏว่า ดวงของผมน่าจะหมดเพียงเท่านี้นะครับผมก็ผลสรุปมาทั้งหมดแล้วผมได้ Ancient Debris ได้ประมาณ12อันนะครับผมก็เดี๋ยวผมจะข้ามตอนที่อยู่บ้านนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาไม้มาก่อนนะครับผม โอ้โห มันช่างตื่นเต้นอะไรอย่างนี้ โอเคเผาตัวนี้เลยได้ไหม โอเคก็รอสักครู่นะครับผมก็จะได้ Netherite Scrap รวมที่ผมเก็บมาได้นะครับจากปราสาทพิกลินนั่นเองนะครับผมแต่อาจจะสิ้นเปลืองในการ craft กันบ้างนะครับผมจะต้องใช้ทองเป็นจำนวนมากเลย โอเคเดี๋ยวครับsmithing table นะครับผม เดี๋ยวผมจะไว้ตรงไหนดี โอเคเอาไว้ตรงนี้ดู โอเคนะครับผม ตอนนี้ผมมี diamond มาประมาณ11อัน เดี๋ยวขอคิดดูก่อนว่าผมจะสามารถ craft อะไรได้ โอเคสรุปแล้วผมจะเลือกชุดเกราะ diamond นะครับผมแล้วก็มี diamond แค่2อันอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวผมต้องเอาไม้ stick มาด้วยนะ ดาบ diamond มา โอเค สรุปผมจะทำได้แค่ชุดเกราะกับดาบแค่นั้นก็พอแล้วนะครับผมถือว่าพอใจละ ไหนดูซิโอ้10อันแล้ว รวมเป็น12อัน13อันเรียบร้อย โอ้โหได้มาแล้วนะครับผม Netherite โอเค3อัน จากนั้นก็เอาไปตีได้เลยนะครับผมด้วย Smithing Table เกราะ Netherite แล้วก็ ดาบ Netherite มันก็ยังมีอยู่นะ Pickaxe Diamond กลายเป็น Pickaxe Netherite นี่ มันก็รู้สึกดูดีขึ้นนะ โอเคนะครับผมก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมขอจบไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับถ้าเกิดว่าผมทำคลิปวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยกันด้วยนะครับสำหรับใน part หน้านะครับรอการติดตามรับชมกันได้เลยนะครับเพราะว่าผมจะทำอะไรอีกในอาทิตย์หน้านะครับผมก็ถ้าเกิดว่าท่านผู้ชมชอบใจคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามถ้าเกิดมีข้อสงสัยหรือมีคำถามอะไรเกี่ยวกับคลิปวิดีโอนี้ก็สามารถส่งความคิดเห็นกันไปได้เลยนะครับก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย